สวัสดีค่ะทุกๆคนมาเร็วมารู้จักคนดังแห่งเคนยากัน ปูเอง เมื่อวานไลฟ์สดแล้วก็เน็ตไม่ดีมันก็เลยตัดไปนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะ พวกปูก็จะทำหมูกระทะกันนะคะ แล้วก็มีจิ้มจุ่มก็ไม่ได้รูปเยอะแยะอะไร เมื่อวานก็ว่าจะไลฟ์สดเก็บเวลาก็คือเน็ตกากมากทุกคนไม่โอเค อันนี้ก็เพิ่งเป็นหม้อใหม่เพิ่งซื้อมาถอยมาใช้ครั้งแรกนะคะ มันก็เป่าจนลมจะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ร้อนนะคะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไร สวยงามอย่างเดียว อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนทำแจ่วฮ้อนอร่อยมากทั้งสองทั้งสองรอบทีเดียว ที่จริงคือไม่เสร็จไม่แล้วนะคะ เราต่อจากตรงนี้ยันดึกดื่นเราก็ยังไปต่อข้างนอกอีกนะทุกคน คือเราสามารถมาก สามารถทำได้ไปไปทั่ว โอ้ย แต่ว่าอร่อยมากทุกคน แซ่บหลาย อันนี้ก็ใส่ฟืนก็แล้ว ใส่ถ่านก็แล้ว เป่าจนลมจะตีทั้งกระดงกระดาษ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะคะ อันนี้ก็ไปกินหมูกระทะที่บ้านเพื่อนกันนะคะ ทานข้าวหลายคนไม่ได้ขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าทุกคนแล้วกัน เขาไม่ค่อยชอบกัน ฝากรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคนดังแห่งเคนยาก็เป่าจนหน้ามืดนะคะ ไปตั้งแต่เที่ยง ได้กินบ่ายสองบ่ายสามมั้งคะหมดแต่เป่าไฟกันอยู่ทุกคน เราก็ทานกันหลายคนนะคะ ทั้งทั้งหมาก็สองตัว แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย อันนี้ก็ทานกันตั้งแต่เที่ยงนะคะทุกคน ตกดึกมาก็ยังสั่งขนมสั่งพิซซ่ามาจากข้างนอกกันต่อ หมาก็อุ่นอัวมากนี่ฮานาโกะ นี่หมาปูเอง วุ่นวายมากหมานี่ มันชอบกินพิซซ่าแล้วก็เฟรนช์ฟราย มันอ้วนแล้วเอาดูดูแดดแดด แดดเคนยานี่ สามารถฆ่าคนตายได้เลย ไม่ได้ต่างจากประเทศเราเท่าไหร่นะคะทุกคน ช่วงนี้หมดฤดูหนาวแล้วนะคะกำลังเข้าฤดูร้อน แล้วก็อีกหน่อยก็จะเข้าฤดูฝน ก็ฝนก็แป๊บเดียวแหละ นี่เห็นไหมอือฮึแล้วมะละกอบ้านเพื่อนดกมากทุกคนดูสิ ต้นเล็กตีดเดียวแต่ลูกนะทุกคนดกมาก ปูบอกนางว่าให้เอาไม้มาค้ำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักนะ ไม่ดี เดี๋ยวจะไม่มีกิน ของปูเหรอปลูกมีแต่ใบกับดอก เพื่อนบ้านเพื่อนนะคะเขาปลูกอะไรเขาก็งามนะคะ เขาใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้ม้านะคะ เวลาไปเรียนขี่ม้านางก็จะขอซื้อขี้ม้ามาใส่ ผักงามผักของนางนี่คือปลูกทุกอย่างงามมาก ทุกคนงามจริงแล้วดูดกแหมไปเขย่าต้นมะกอกเขาอีก เกิดตายมาฉันโดนแน่นอน โอเค นี่ก็หมาสองตัวนี้ก็วุ่นวาย อันนั้นก็หมดไปแล้วหนึ่งขวด กินกันสองคนค่ะ เดี๋ยวก็ใกล้เป็นแอลกอฮอล์อีกแล้ว ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ